การเรียนออนไลน์ระดับชั้นอนุบาลสอง ฝึกทักษะการอ่านภาษาไทย เรื่องการอ่านคำ วันนี้คุณครูก็มีสระมาให้เด็กๆได้รู้จักเหมือนเช่นเคยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปทำความรู้จักกับสระกันดีกว่าค่ะ สระตัวแรกตัวที่หนึ่ง สระเอือ อ่านว่า เอ อือ อ อะ สระเอือ อีกรอบหนึ่งค่ะ เอ อือ อ อะ สระเอือ สระตัวที่สอง สระเอือ อ่านว่า เอ อือ อ สระเอือ อีกรอบหนึ่งนะคะ เอ อือ อ สระเอือ สระตัวที่สาม สระเอะ อ่านว่า เอ อ อะ สระเอะ อีกรอบหนึ่งค่ะ เอ อ อะ สระเอะ สระตัวสุดท้ายของวันนี้ค่ะ สระตัวที่สี่ สระเออ อ่านว่า เอ อ สระเออ อีกรอบหนึ่งค่ะ เอ อ สระเออ เด็กๆ คะ ต่อไปเรานำตัวพยัญชนะมาผสมกับสระกันดีกว่าค่ะ สระตัวแรกที่เราจะนำมาผสมก็คือสระเอือค่ะ คำแรก เบื่อ บอใบไม้ สระเอือ อ่านว่า บอ เอือ เบื่อ อีกรอบค่ะ บอ เอือ เบื่อ คำที่สอง เอือ ออ่าง สระเอือ อ่านว่า อ เอือ เอือ อีกรอบค่ะ อ เอือ เอือ คำที่สาม เกือกอไก่ สระเอือ อ่านว่า กอ เอือ เกือ อีกรอบค่ะ กอ เอือ เกือ สระตัวต่อไปที่เราจะนำมาผสมกับพยัญชนะก็คือ สระเอือ คำแรก เขือ ขอไข่ สระเอือ อ่านว่า ขอเอือ เขือ อีกรอบค่ะ ขอเอือ เขือ คำที่สอง เสือ สอเสือ สระเอือ อ่านว่า สอเอือ เสือ อีกรอบค่ะ สอเอือ เสือ คำที่สาม เรือ รอเรือสระเอือ อ่านว่า รอเอือ เรือ อีกรอบค่ะ รอเอือ เรือ ต่อไปเอาตัวพยัญชนะมาผสมกับสระเอะกันค่ะ คำแรก เถอะ ถอถุงสระเอะ อ่านว่า ถอเอะเถอะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ถอเอะเถอะ คำที่สอง เปอะ ปอปาสระเอะ อ่านว่า ปอเอะ เปอะ อีกรอบหนึ่งค่ะ ปอเอะ เปอะ คำที่สาม เถอะ ทอทหารสระเอะ อ่านว่า ทอเอะ เถอะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ทอเอะ เถอะ สระตัวสุดท้ายที่เราจะนำมาผสมกันก็คือ สระเออค่ะ คำแรก เธอ ทอธงสระเออ อ่านว่า ทอเออ เธอ อีกรอบหนึ่งค่ะ ทอเออ เธอ คำที่สอง เมอ มอม้าสระเออ อ่านว่า มอเออ เมอ อีกรอบหนึ่งนะคะ มอเออ เมอ คำที่สาม คำสุดท้ายที่เราจะนำมาผสมกันก็คือคำว่า เบอร์ บอใบไม้สระเออ อ่านว่า บอเออ เบอร์ อีกรอบหนึ่งนะคะ บอเออ เบอร์ เด็กๆ อย่าลืมอ่านทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ